คือตอนแรกอ่ะมีอาการบ้านหมุนลุกขึ้นมาเนี่ยลุกจากที่นอนเนี่ยคือไม่สามารถที่จะเดินได้
ค่ะ
ต้องนอนแล้วก็หลับตา
แล้วทราบมาอีกว่าเมื่อสี่เดือนที่ผ่านมาพี่ด้ามีอาการอะไรเกิดขึ้นใหม่
เจ็บหน้าอกเจ็บแบบจี๊ดเลยเจ็บแป๊บๆอ่ะแล้วก็มือชาเท้าชาต้นคอปวดหัวคอบ่าไหล่เนี่ยคือปวดแล้วก็เลยไป
เจ็บมากไหมคะ
search ที่อาการเป็นแบบนี้คืออะไรอะไรอย่างเงี้ยใช่
ผลปรากฏว่าเป็นอาการอะไร
ตรงตรงเป๊ะเลยคือปลายประสาทอักเสบพอ search เข้าไปแล้ว UCore เนี่ยเด้งขึ้นมาสั่งมากินได้ครึ่งกระปุกตั้งแต่นั้นมาก็ไม่มีอาการแล้ว
ค่ะสวัสดีค่ะชิวจากบริษัท Balance Brand นะคะวันนี้นะคะชิวอยู่ที่ลาดพร้าวร้อยหนึ่งค่ะวันนี้นะคะชิวได้รับเกียรตินะคะมาสัมภาษณ์ลูกค้าคนสำคัญค่ะเพราะเคสนี้นะคะเป็นเคสเกี่ยวกับบ้านหมุนค่ะแล้วก็มีอาการของปลายประสาทอักเสบร่วมด้วยค่ะแต่ว่าปัญหานะคะและอาการต่างๆนะคะจะมีอะไรบ้างเดี๋ยวเราให้ลูกค้าเล่าด้วยตัวของเขาเองเลยค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
เดี๋ยวช่วยเล่าอาการนะคะแล้วก็แนะนำตัวนะคะให้กับคุณผู้ชมทางบ้านฟังหน่อยค่ะ
จ้าดิฉันอายุห้าสิบสามนะคะจ้าคือตอนแรกอ่ะมีอาการบ้านหมุนแล้วก็คือลุกขึ้นมาเนี่ยลุกจากที่นอนเนี่ยคือไม่สามารถที่จะเดินได้
ค่ะ
ต้องนอนแล้วก็หลับตาก็เลย search เข้าไปดูใน Google ว่าอาการแบบนี้มันเป็นยังไง
ค่ะ คือพี่ด้าเป็นอย่างนั้นหลายวันไหมคะที่ก่อนก่อนที่จะเข้าไป
ใช่
search อะค่ะ
สองสามวัน
สองสามวัน
ใช่ใช่สองสองวันคือตื่นตื่นมาวันนั้นน่ะก็ยังแบบว่ายังยังยังไม่ search นะก็แบบว่านอนนอนนิ่งๆก่อนแล้วก็ดูอาการ
ค่ะ ค่ะ
แต่พี่ด้าจะไม่จะไม่ให้อาการมันเป็นเยอะอ่ะกลัว
ค่ะ
ก็เลยรีบ search
ค่ะ
ก็เลยรีบ search เลยรีบ search แล้วก็ตัดสินใจอยู่สองวัน
อืม
อ่าพอ search เข้าไปแล้ว UCore เนี่ยเด้งขึ้นมา
อืม
ใช่แล้วก็เลย add เข้าไป
ค่ะ
เจอน้องน้องคนหนึ่งผู้ชายตอนแรกเจอผู้ชายแล้วก็ถามว่าอาการแบบนี้เป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ยอาการบ้านหมุนอะไรเงี้ยแล้วก็แบบว่าถามถามคำถามเขาแบบเยอะมากว่าแบบคือต้องการความมั่นใจอะเนาะใช่ก็เลยสั่งมา
ค่ะ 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 ค่ะ
สั่งมากินได้ครึ่งครึ่งกระปุก
แค่ครึ่งกระปุก
อ่ะ ใช่ครึ่งกระปุกแล้วก็คือว่าไม่มีแล้วอาการบ้านหมุนคือไม่มีแล้วแต่ว่ากินกินหมดกระปุกน้องเขาบอกว่ากินให้หมดกระปุกครับ
อืม ทานทานต่อเนื่องไปเรื่อยๆ
ใช่ใช่ทานต่อเนื่องให้หมดกระปุกแล้วก็ตั้งแต่นั้นมาก็ไม่มีอาการแล้ว
ค่ะถามพี่ดานิดนึงค่ะว่าตอนนั้นน่ะทำไมเราถึงไม่ตัดสินใจไปหาคุณหมอที่โรงพยาบาลเลยดีกว่า
ใช่ กลัวกลัวกลัวแบบว่าพอไปหาคุณหมอแล้วจะเจอนู่นเจอนี่อะไรแบบอะไรแบบนี้ไงใช่เพราะว่า
อ๋อ กลัวว่าจะเป็นโรคอะไรก็เลย
ใช่ใช่ใช่เพราะว่าพี่ด้าเนี่ยไม่เคยไม่เคยหาหมอเลยไม่เคยเป็นอะไรเลย
ไม่อยากฟัง ค่ะ
ใช่ค่ะแล้วก็มาเป็นวันนั้นนั่นแหละสองปีแล้วนะ
หลังจากวันนั้นก็ไม่เคยมีอาการบ้านหมุนอีกเลยเหรอคะ
ใช่ใช่ค่ะสองปีแล้วสองปีแล้วจ้ะ
อ๋อ แล้วทราบมาอีกว่า เมื่อสี่เดือนที่ผ่านมาพี่ด้ามีอาการอะไรเกิดขึ้นใหม่
เจ็บหน้าอกเจ็บแบบจี๊ดเลยเจ็บเจ็บแป๊บๆอ่ะ
เจ็บมากไหมคะ ค่ะ
มันเจ็บแป๊บๆแล้วก็มือชาเท้าชา
อืม
ต้นคอปวดหัว ใช่คอบ่าไหล่เนี่ยคือปวด
อืม
คือแบบมันไม่โอเคอ่ะ
ค่ะ
ใช่ก็เลย
มันมันมันเจ็บนานไหมคะพี่ดา
เจ็บพอแบบพอเรานอนหรือว่าเราคือตอนหายใจไม่เจ็บนะแต่ว่าพอเรานอนหรือเราเอี้ยวตัวอะไรอย่างเงี้ยมันเจ็บเจ็บแป๊บๆอ่ะ
ค่ะ ค่ะ
ใช่คือเจ็บจนเรารู้อะว่ามันเจ็บอ่ะ
ค่ะ
ใช่ค่ะแล้วก็เลยไป search กลัวเป็นโรคหัวใจก็เลยเข้าไป search ดูว่าโรคหัวใจมันมีอาการอะไรอะไรแบบนี้ใช่แล้วเราเป็นอาการแบบนี้คือคืออะไร
ค่ะ
ใช่แล้ว UCore ก็เด้งมาอีก
ยังไม่ไปโรงพยาบาล
ใช่ยังไม่ไปค่ะไม่ไปค่ะ
แต่ search อีก ค่ะ
UCore เด้งมา
ค่ะ
ก็เลยดูว่าอาการแบบนี้คืออะไรอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ
add เข้าไปเจอคุณอู
ค่ะ
ใช่ก็เลยถามคำถามยิงคำถามเลย
ค่ะ
ยิงคำถามเลยว่าพี่อาการเป็นแบบนี้คืออะไรอะไรอย่างเงี้ย
ผลปรากฏว่าเป็นอาการอะไร
ใช่ ตรงตรงเป๊ะเลยคือปลายประสาทอักเสบ
อืม
เพราะว่าอาชีพของพี่ด้าคือเซลล์
ค่ะอ๋อ
เซลล์ขายเฟอร์นิเจอร์ออกงานตามเมืองทองธานีไบเทคบางนา
อื ม
ต้องยืน ตั้งแต่สิบโมงจนถึงสามทุ่ม
อืม
เดินหาลูกค้ายืนเรียกลูกค้า
ค่ะ ค่ะ
จะนั่งก็ตอนที่ลูกค้าเนี่ยเข้าไปในบูธแล้วก็
ค่ะ
เปิดบิล present อะไรแบบนี้เท่านั้นใช่คือทำงานเก้าวันก็จริงแต่ว่าใช้ร่างกายเยอะประกอบกับอาชีพของพี่ด้าด้วย
อืม ค่ะ
มันทำให้ตึงมันทำให้ตึงใช่แล้วก็เจ็บหน้าอกอะไรแบบนี้ใช่ก็เลย
ใช่ อืม
search เข้าไปก็สั่งมาถามจนละเอียดแล้วว่า อาการอย่างนี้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 คุณอูก็ส่งมา
ค่ะ
ใช่ส่งรายละเอียดมาใช่สั่งเลยหนึ่งกระปุกแรกคือกินไปแล้วก็แบบว่าคือยังกังวลอยู่นะยังวิตกกังวลอยู่ถามถามคุณอูทุกวัน
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
คุณอูพี่ด้าจะตายไหม <laughs> จะตายไหมคะเนี่ย
มีความกังวลใจในช่วงแรก
ใช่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 จะตายไหมมันมีเคสอย่างพี่ด้าไหมคุณอูคุณอูบอกว่ามีพี่ด้ามีค่ะมีเคสอย่างพี่ด้าพี่ด้าไม่ต้องตกใจนะพี่ด้าค่อยๆคือทานเช้าทานเช้าแล้วก็ก่อนนอนใช่แล้วก็พี่ด้ายกขาขึ้นนะก่อนก่อนนอนอ่ะก่อนจะหลับอะไรแบบเนี้ยยกขาขึ้นนับหนึ่งถึงสามสิบ
ค่ะ ค่ะ อ๋อ อืม
อ่านั่นแหละ ทำอย่างเคร่งครัดเลย
ค่ะ
อ่ากินไปกระปุกแรกพอกระปุกที่สองเริ่มที่สองคืออาการมือเท้าชาเนี่ยหายไปแล้ว
อ่าพอเริ่มกระปุกที่สอง
หายไปแล้ว ใช่ใช่หายไปแล้วแล้วก็หน้าอกเนี่ย
ค่ะ อือหือ
หาย
ค่ะ
แต่ก็มีแบบนิดนึงตอนแรกหนึ่งกระปุกใช่ไหม
ค่ะ
แล้วแล้วก็สั่งสองแถมหนึ่งมา
ค่ะ
อ่าสองแถมหนึ่งมาเริ่มเริ่มกระปุกที่หนึ่งใช่ไหมคะกระปุกที่หนึ่งมือเท้าชาหายไป
ค่ะ จ้ะ
อ่าแล้วยังอยู่ เจ็บหน้าอกนิดหนึ่งพอกระปุกที่สองเรานับกระปุกที่สองนะของเซตสองนะกระปุกที่สองของเซตสอง
จ้ะ
หายแล้ว หายแล้ว
อืมค่ะ
ตึงอะไรแบบนี้คือยังมีอยู่นิดหน่อย
ค่ะ
นิดหน่อยเท่านั้นแต่ว่าหน้าอกหายมือเท้าชาหาย
ค่ะ
ใช่ค่ะ
ค่ะ
อ่า
แล้วตอนนี้นะคะอาการที่หลงเหลือยังมีอะไรอยู่บ้าง
ไม่มีไม่มีแล้ว
ตอนนี้ไม่มีแล้ว
ไม่มีแล้ว
และยังทานอยู่ไหมคะพี่ดา
ยังทานอยู่เหลือสองเม็ดสุดท้ายพอดีเลย
ค่ะ เออไม่เป็นไรค่ะเพราะวันนี้นะคะเราเรามี
<laughs> ใช่
Balance UCore มาให้พี่ดาด้วย
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
นะคะพี่ดาคะชิวขอถามพี่ดานิดนึงค่ะว่าถ้าสมมติว่ามีลูกค้านะคะที่มีปัญหาเป็นปลายประสาทอักเสบหรือมีอาการบ้านหมุนแบบพี่ดาเนี่ยอยากจะแนะนำเขายังไงดีคะ
อยากอยากให้เปิดใจอะค่ะอยากให้เข้ามาเข้ามา search ดูก่อนก็ได้ดูว่า Balance UCore เนี่ยมีส่วนผสมของอะไรบ้างนะคะแล้วก็ปัญหาที่ที่คุณเป็นอยู่เนี่ยมันตรงกันไหมและให้เปิดใจอะค่ะคือพี่ด้าแนะนำไปหลายคนนะแนะนำไปหลายคนเพราะว่าคนที่ทำอาชีพเดียวกับพี่ด้าเนี่ยเขาเป็นไงเพิ่งแนะนำไปสี่ห้าคนเนี่ย
อืม เออ
ใช่เพราะว่าเขาเป็นให้เขาเปิดใจเพราะว่าส่วนผสมของ UCore Balance เนี่ยปลอดภัยค่ะการันตีเลยว่าปลอดภัยเพราะว่าไม่มีส่วนผสมของแบบว่าพวกสารอะไรเลยอ่ะมันเป็นสมุนไพรอะค่ะใช่
ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ
มันทำให้พี่ด้ามั่นใจ
ค่ะ
ใช่มั่นใจแล้วก็แบบว่าสั่งซื้อมาโดยที่ไม่มีไม่มีอะไรที่แบบ
ไม่มีข้อกังขาอะไรเลย
ใช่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 ค่ะใช่ค่ะ
ใช่ค่ะอ่ะ Balance UCore เต็มสิบพี่ได้คะแนนเท่าไหร่คะ
สิบบวกค่ะ
โอ้สิบบวกไปเลยนะคะโอเคค่ะ
สิบบวกบวกเลยค่ะใช่ใช่ค่ะจ้ะ
ขอบคุณมากเลยค่ะ
จ้ะแล้วก็คือขอขอขอบคุณนะคะ Balance UCore
ค่ะ
ไว้ณที่นี้ด้วยที่ทำให้พี่ด้าเนี่ยคือสุขภาพดีขึ้นใช่แล้วก็คุณอูบอกว่า
ได้ค่ะ
คุณอูก็ก็กินเหมือนกันเวลาแบบว่าออกต่างจังหวัดออกหาลูกค้าบ่อยๆอะไรอย่างเงี้ยคุณอูก็ทานเหมือนกันอะไรแบบเนี้ยค่ะอ่า
ใช่ ใช่ค่ะ ได้ค่ะ
รู้สึกดีใช่ค่ะจ้ะ
ได้ ได้ค่ะก็สำหรับใครนะคะที่มีอาการนะคะแบบพี่ด้านะคะไม่ว่าจะเป็นบ้านหมุนนะคะหรือว่าปลายประสาทอักเสบนะคะก็สามารถทักมานะคะสอบถามได้ที่เพจได้เลยนะคะเพราะว่า Balance UCore ของเรานะคะมีสารสกัดจากธรรมชาติค่ะไม่ว่าจะเป็นน้ำมันจมูกข้าวที่มี gamma oryzanol ช่วยรักษาสมดุลประสาทและบำรุงสมองน้ำมันงาที่ช่วยลดสารการก่อการอักเสบในร่างกายน้ำมันงาคีมอนที่มีโอเมก้าสามที่จะช่วยซ่อมแซมระบบประสาทและสมองและสารสกัดอื่นๆนะคะที่จะช่วยเพิ่มภูมิลดการอักเสบและช่วยให้ร่างกายนะคะแข็งแรงดีขึ้นนะคะเหมือนกับที่พี่ด้านะคะได้ทาน Balance UCore นะคะแล้วก็ร่างกายสุขภาพแข็งแรงดีขึ้นนะคะวันนี้นะคะชิวก็ต้องขอขอบคุณพี่ด้ามากเลยที่มาเป็นเคสมาเป็นวิทยาทานนะคะใครที่เจอคลิปนี้นะคะก็เหมือนเจอกับทางออกนะคะหรือคุณพ่อคุณแม่ใครนะคะที่ประสบปัญหานี้อยู่นะคะก็สามารถติดต่อมาที่เพจนี้ได้เลยนะคะวันนี้นะคะชิวก็ต้องขอขอบคุณพี่ด้ามากเลยนะคะขอบคุณมากค่ะ
ขอบคุณค่ะ
และฝากอีกหนึ่งข้อคิดนะคะต้นทุนของการดูแลสุขภาพนะคะมักถูกกว่าต้นทุนของการรักษาเสมอค่ะเคสหน้านะคะชิวจะไปที่ไหนนะคะก็อย่าลืมติดตามชมนะคะที่ Balance Brand ค่ะวันนี้นะคะสวัสดีค่ะ